สวัสดีค่ะ พ้อกันกับช่องยายมง มื้อนี้สิมาก้อยกุ้งค่ะ กุ้งได้มาสดๆเลยค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้ว สิก้อยจักจานน้อยๆล่ะพี่น้อง ก็สิไปหาเก็บผักหอม เก็บผักมาไว้ให้กินกับค่ะ นี่เป็นผักปลูกไว้อยู่ในกระถางพี่น้อง นี่ค่ะ บ่งามปานใด นี่ผักขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่าย ต้นหอม นี่ค่ะ ปลูกไว้พอได้เก็บกิน ยามมีแนวใส่ค่ะ ทางนี้ก็แม่นผักสะระแหน่ค่ะ ปลูกใส่กระถาง ทางนี้ก็แม่นต้นผักแพวค่ะ ก็สิเก็บเอายอดผักแพวไปใส่ก้อยกุ้งค่ะ เก็บสะระแหน่ ปลูกไว้พอได้เก็บกินค่ะพี่น้อง หอมเราก็ลิเอาใบมันค่ะพี่น้อง เพื่อสิได้กินโดนๆ ได้ผักหอมพอแล้ว ก็สิมาเก็บผักกะโดนไปกินกับค่ะ ผักกะโดนน้ำค่ะ กำลังปลงยอดเลยพี่น้อง กำลังปลงยอดพอดีกิน เฮ็ดแนวกินอยู่กับแดดพี่น้อง แดดไล่ เตรียมเคียงไว้แล้วค่ะ พร้อมที่สิลงมือก้อย นี่ค่ะ กุ้งล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สิก้อยแบบบ่ต้องตำค่ะ กุ้งสดๆพี่น้อง
ยังไปพาไว้
ปรุงเคียงเลยค่ะ ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง ข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆ พริก ผงชูรส เกลือนิดหน่อย น้ำปลาร้าค่ะ
อันเดียวกันนะ กูสิเสียให้มึงบ่แล้วดอก
นาวค่ะ
โอ้ สร้างเป็นตัวแล้วเนาะ
คนเข้ากันค่ะ คั่วลงไปเลยค่ะ
งานตำรวจแห่งชาติ
ก้อยกุ้งเต้นพี่น้อง แซ่บๆ
เสียอยู่แค่นี้
จิ้มค่ะ เติมน้ำปลาค่ะ
เห็นหอยเขาเจ้าไป ไปนั่นสามคันมาจอดอยู่ โอ้ย ง่ายเกิน โอ้ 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 งามบ่ 10 บาท ค่าส่ง 40 ตัว 100 ถูกมาก
แล้วแล้วพี่น้อง
มึงได้ตัวเดียวนี่ก็สบาย
ก้อยกุ้งเต้นแซ่บๆ ยามมื้อเช้า กับผักกะโดน กับบักถั่วกรอบๆ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกันยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยกุ้งเต้น คลิปนี้ยายมงจบคลิปส่ำนี้แล้วค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ